ตุ้ยเจ็ดในมาแรงแล้วว่ะ สองชั่วโมงเจ็ดในมาแรงแล้วสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋ง สุดมากๆข่าวด่วนครับทุกคนเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปล่อยภายในสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ปาไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น กว่าวิวครับทุกคนเรียกได้ว่าทำลายสถิติอีกแล้วครับสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับตอนนี้นะครับเพลงเนี่ยปล่อยสองชั่วโมงโอ้โหทะยานสู่แฮชแท็กสิบในมาแรงโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับด้วยเนื้อหาที่กินใจ เอ็ม วี ดี ครับทุกคนต้องบอกว่าเพลงนี้มีลุ้นมากๆกับหนึ่งในมาแรงนะครับแม้ฝั่งพี่ลิซ่าจะปล่อยเพลงภายในเมื่อวานนี้นะครับแต่อุ๋งอิ๋งครับมีลุ้นครับทุกคนในทุกๆหมวดหมู่ครับวันนี้ไปปั่นไปดันไปเชียร์กันครับทุกคนเรียกได้ว่าเนี่ยโอ้โหสร้างสถิติหนักมากสำหรับวันนี้ลูกสาวของเรานะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนซึ่ง เอ็ม วี เนี่ยดีมากๆ เอ็ม วี ดีนะครับแล้วก็น้องเนี่ยร้องเอาไว้ได้เพราะมากๆเลยนะครับขอชื่นชมจริงๆทุกคนแล้ววิวแบบโอ้โห วิวมาแรงมากๆครับสองชั่วโมงติดสิบเอ็ดอ่ะโอ้โหเป็นไปได้ไงนะครับทุกคน ปังมากๆครับแล้วตอนนี้ยอดกดไลค์อยู่ที่ ห้าหมื่น คนกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น คอมเมนต์โอ้โหอุ๋งอิ๋งจะแรงไปไหนนะครับจะแรงไปไหนสุดยอดมากๆนะครับนะวันนี้เนี่ยกระแสที่มารบกวนก็คือมีแค่เพลง ของพี่ลิซ่าแบ็คพิงค์ นะครับเท่านั้นเองนะครับมีกระแสนี้เท่านั้นนะครับที่เรียกได้ว่ามารบกวนก็คือเหมือนกับคือเขาปล่อยเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ทำให้เพลงของเขาเนี่ยตอนนี้ยังติด แฮชแท็ก หนึ่งในมาแรงในหมวดหมู่เพลงอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนก็แอบสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเพลงเนี่ยปล่อยที่เกาหลีนะครับทำไมเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงใช่ไหมครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยทุกคนเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูเพลงพี่ลิซ่าค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแต่วันนี้เราอย่ายอมแพ้ครับทุกคนดันเพลงของน้องให้ขึ้นหนึ่งในมาแรงไปเลยสำหรับวันนี้นะครับจะได้หมวดหมู่ไหนก็ช่างนะทุกคนวันนี้ขอให้เพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้ามาหนึ่งในมาแรงก่อนเรียกได้ว่าปล่อยภายในสองชั่วโมงโอ้โหตอนนี้ สองแสนหกหมื่น แล้วกำลังจะทะยานสู่ สามแสน วิว นะครับกำลังทะยานสู่ สามแสน วิวตอนนี้อุ้มอิมก็คือดูกันแบบเรียลไทม์เลยครับทุกคนดูแบบเรียลไทม์เลย นะครับและต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเพลงของพระเอกวัดศิวดลเนี่ยก็ยังอยู่ในแฮชแท็ก สองในมาแรงอยู่นะครับทุกคนนะตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังจะ ทะยานสู่เนาะเข้าไปสามแล้วแหละเพราะว่าของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น่าจะมาแทนที่สองนะครับแล้วก็เรามาลุ้นหนึ่งกันว่าของเพลงของน้องเนี่ยจะไปเขาเรียกว่าอะไรจะไป ดันสู้ของ เอฟ ซี ในไทยนะของพี่ลิซ่าได้หรือเปล่าเหมือนกับว่าเขานับยอดวิวในไทยด้วยเพราะคนในไทยเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า เอฟ ซี K-pop ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนนะเพลงนี้ถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือทำเอาไว้ได้ดีมากๆเสียง เสียงร้องของน้องค่ะทุกคนมันเป็นแบบ เอกลักษณ์มากเลยเนาะ ขอชื่นชมตรงนี้ว่าเสียงอุ๋งอิ๋งเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็ลูกเอื้อนนะครับลูกเอื้อนแบบเสียงลูกคอเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับเพลงนี้นะครับนะแล้วก็มันมีลายเส้นที่น่าจดจำสำหรับเพลงนี้นะครับคือเปิดเปิดออกมาคือเป็นแบบ ยืนหนึ่งเหมือนเขายืนเมาเหมือนน่องเลยอะคือแบบเป็นเป็นอ่าเวอร์ชั่นที่แบบว่า น่าฟังนะครับแล้วก็เป็นฉีกแนวเป็นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ภาพสวยเสียงสวยครับแล้วที่สำคัญคือเพลงนี้มีซับด้วยนะครับทุกคนมีซับภาษาอังกฤษด้วยตอนนี้คือชาวโลกจับจ้องมากๆตอนนี้คือมีหลายช่องนะครับเอาไป react เยอะมากๆเลยตอนนี้มีอีกหนึ่งช่องก็คืออ่า ช่อง โอ้โหช่องนี้ก็ ก็เอาไป react แล้วนะครับช่องนี้นะครับสาวสาวต่างชาตินะครับนี่นะครับก็เอาไป react แล้วนะครับนะตอนนี้โอ้โห แต่งตัวมาแบบว่า feel แบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะเออนะครับทุกคนแล้วก็หลายคนนะครับตอนนี้เอาไป react กันเยอะมากๆนะครับ คือยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับ เอาไป react เยอะมากนะครับนะ อ่ะตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็คือนะรอเชียร์ครับรอดันต่อไปวันนี้เราปักหลักเลยวันนี้อุ้มอิ้มไม่ไปไหนนะครับก็คือตอนนี้ก็คือเปิดวนอยู่ประมาณ สองสาม เครื่อง <laughs> ตั้ง playlist ไว้เลยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เรามารอลุ้นกันกับ แฮชแท็กหนึ่งในมาแรงสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะอย่าไปไหนกันนะครับวันนี้ปักหลักเลยนะครับปักหลักเลยนะครับวันนี้นะอ่ะอุ้มอิมก็คือจะปักหลักเลยวันนี้ไม่ไปไหนวันนี้ไม่ทำงานนะครับ วันนี้ไม่ทำงานนะวันนี้บอกเลยนะครับวันนี้รอปั่นเพลงของลูกสาวนะครับนะโอ้โหทุกคนตอนนี้คือแบบ ลุ้นนะครับมันคือมาแรงมากเพลงอุ๋งอิ๋งคือมาแรงตัวเจ็ดในมาแรงแล้วว่ะ สองชั่วโมงเจ็ดในมาแรงแล้วสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋ง สุดมากๆ โอ้โหทุกคน <laughs> อึ้งมากๆ คือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนจะเอาให้ได้ใช่ไหมจะเอาให้ได้ใช่ไหมกับ ห้าหมื่น มาลัยของน้องก็คือบอสโจบอกใช่ไหมว่าถ้า ติดหนึ่งในมาแรงภายในสองชั่วโมงตอนนี้ยังไม่ครบสองชั่วโมงนะ ขึ้นมาเจ็ดในมาแรงแล้วอะ ปังมากนะครับ ปังมาก ก็สมแล้วที่ทางด้านบอสโจเนี่ยได้ไปคุมเสียงในห้องอัดเองนะครับ เสียงอุ๋งอิ๋งสูงสุดต่ำสุดได้จริงๆครับทุกคน คือน้องตั้งใจมากนะเพลงนี้นะครับ ตอนนี้คือคนเข้าไปแบบโอ้โห ห้า หก เจ็ด แปด กำลังจะ หนึ่งหมื่น คนเลยนะ โลเคชั่นสวยมาก โอ้โห ทุกคนดูหน้าน้องไมค์ คืออ่าฉากที่ปันปันเดินอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วก็ออฟสุรพลเนี่ยขับรถมากับน้องไมค์ คือหน้าน้องไมค์คือแบบ คือได้อารมณ์สุดๆอะ อุ้มอิมขออนุญาตไม่ได้ใส่เพลงในคลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับทุกคน น้องปันปันนั่งอยู่เถียงนานะ แล้วก็พระเอกออฟสุรพลเนี่ย เอาซองจดหมายมาให้ครับ ทุกคนนะครับอ่ะได้ดูคลิปจบไปแล้ว หรือว่าได้ดูเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันนี้เนี่ยในเรื่องของ เอ็ม วี ในเรื่องของตัวแสดงคืออย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจ้างดารามาแสดงในเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ทุกคนแสดงดีหมด ตีบทแตกหมดนะครับ ภาพสวยเสียงสวย อุ๋งอิ๋งเสียงดีมากนะครับ ปันปันก็คือเข้าถึงบทบาทได้ดีสุดๆ คือร้องไห้ อันนี้คือไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมนะครับ เท่าที่เราเห็นนะครับ ว่าน้องเนี่ยแสดงสดๆ ร้องสดๆ จริงๆ น้องมายคือแบบเล่นเป็นตัวร้ายได้เลยอ่ะ คือแววตาที่มายแบบสื่อถึงปันปันในช่วงที่ขับรถนะครับ มาเจอกันอยู่ข้างทางอ่ะ หน้ามายคือแบบ อย่างนี้เลยอ่ะครับทุกคน อ่ะนางเอกนะครับ ยืนมองเขาอยู่ข้างหน้าต่าง คือมันได้ feel เนอะทุกคนได้ feel แบบบ้านๆ งานแต่งแบบบ้านๆนะครับ โอ้โห ทุกคนเสียงร้องของอุ๋งอิ๋งคือแบบ เสียงร้องของน้องคือแบบดีมากอะครับ เสียงอุ๋งอิ๋งอะครับ เพลงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะ คำร้องทำนองนะครับ อาจารย์ตะมิสเตอร์แคน เรียบเรียงดนตรีอาจารย์อั๋นหมาหลงนะครับ โปรดิวเซอร์ทนายเอ ควบคุมการผลิต บอสโจโยมานิน ฉากที่ผูกแขนนะครับ โอ้โห หลายคนร้องไห้ตาม เพลงนี้ติดหูอีกแน่นอนครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับในเรื่องของเสียงร้องเมโลดี้ต่างๆน้องเอาอยู่นะครับแล้วพื้นฐานของเสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมาะมากๆกับเพลงแบบนี้นะครับเหมาะมากๆคือ มันมีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเพลง เลือกเขาสาอ้ายนะกับกับเสียงเสียงน้องที่มันแบบเข้ากันอะไรแบบนี้ครับทุกคนและเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบร้องได้แล้วก็ฟังแบบสบายๆนะครับเสียงแบบไม่ได้แบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ถึงอ่ะอุ๋งอิ๋งคือถึงทุกเมโลดี้นะครับสูงก็คือสูงสุดต่ำก็คือต่ำเพราะนะครับ ปังมากจริงๆเพลงนี้นะครับอุ้มอิ้มคิดว่าวันนี้ติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนแล้วก็วันนี้เนี่ย มีคนท้าน้องใช่ไหมทุกคนบอสโจใช่ไหมครับถ้าติดหนึ่งในมาแรงภายในสองชั่วโมงใช่ไหมครับ เพลงเนี้ยอุ๋งอิ๋งจะได้รับรางวัลน้ำใจ ห้าหมื่น บาท มาดูซิว่าจะทำได้กันหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้แฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันโอ้โหเสียงขนลุกกันแบบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวแล้วก็ชื่นชมครับชื่นชมในในเรื่องของ ภาพ ในเรื่องของการแสดง เอ็ม วี ต่างๆครับทุกคนเนาะปันปันเข้าถึงบทบาท ตอนจบคือดีมากตอนจบคือพีคมากนะครับแล้วก็ คือนางเอกคือเมาได้สมใจจริงๆนะครับเนาะแล้วก็พระเอกออฟสุรพลหล่อมากนะครับแล้วมายคือแบบเล่นดีมากครับทุกคนอันนี้เราเชื่อแล้วว่าน้องเนี่ยจบ นาฏศิลป์มานะทุกคนคือแสดงได้เออเรารู้สึกว่าสีหน้าท่าตาต่างๆเนี่ยคือมายเข้าถึงบทบาทเลยแล้วก็ออฟสุรพลคือต้องบอกว่าไม่รับค่าตัวนะครับสำหรับ เอ็ม วี เรื่องนี้ เอ็ม วี เพลงของอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะว่าเหมือนกับ น้องเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสนะที่ทางด้านบอสโจเนี่ยได้มอบให้น้องนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้วก็ฉากอะไรต่างๆภาพแสงสีอะไรต่างๆก็คือสวยเลยสำหรับวันนี้อุ๋งอิ๋งอย่างที่บอกครับแต่งตัววันนี้แอบคล้ายๆ สไตล์แบบพี่ต่ายอรทัยพี่เวียงนฤมลนะครับทุกคนแล้วก็เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เข้าปากน้องแล้วก็เหมาะกับน้องครับทุกคนเราได้ฟังเพลงเร็วไปแล้วสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยครั้งนี้เรามาฟังเป็นเพลงช้าแบบซึ้งๆนะครับมาประดับวงการหมอลำอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนคนเข้าไปดูกันเยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆแล้วก็ เพลงนี้ได้รับการตอบรับดีแน่นอนนะครับปังมากๆลูกสาวแล้วก็เพลงนี้ ปล่อยต่อเพลงพระเอกวัดเนาะเหมือนเพลงพระเอกวัดเนี่ยตอนนี้ลงมาอยู่อันดับที่สองแล้วนะครับเราไม่รู้ว่ากระแสไหนที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง หนึ่งในมาแรงใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยมาดูซิว่าวันนี้เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จะทะยานสู่หนึ่งในมาแรงหรือติดในมาแรงเนี่ยภายในกี่ชั่วโมงนะครับทุกคนตอนนี้ทุกคนคือแบบว่าปักหลักรอกันแล้วนะที่จะเข้าไปดันเข้าไปเชียร์เข้าไปแชร์น้องแล้วก็เพลงนี้นะ รถแห่หมอลำ ต่างๆใดๆต่างชาตินะครับเอาไป cover กันแน่นอนสำหรับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องเวอร์ชั่นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเชื่อว่าต่างชาติเอาไปเล่นเอาไป react กันแน่นอนครับสำหรับเพลงของลูกสาวออกมาทั้งทีนะครับก็ขอให้เพลงนี้ดังๆปังๆเปรี้ยงๆนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของ เอ็ม วี ฉากเสียงอุ๋งอิ๋งคือขนลุกตลอดเวลาเลยขนลุกขนชันนะครับอ่ะใครดูแล้วรู้สึกไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยวันนี้อุ้มอิ้มก็คือตื่นมาชมไปพร้อมๆกับทุกคนเลยคนเลยนะครับกับ เอ็ม วี เพลงนี้นะครับหนึ่ง เอ็ม วี เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์น้ำเพชรสตูดิโอแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือออกมารวมออกมาดีหมดนะครับทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ